สนับสนุนโดย ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง ตราแม่ครัวฉลากทอง
มาสู่เบรกสุดท้ายนะครับกับ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green นะครับมาดูปัจจัยควบคุมอากาศนะครับว่าวันเสาร์อาทิตย์นี้รวมถึงสัปดาห์หน้านะครับมีอะไรที่เราจะต้องรู้กันบ้างนะครับไปใน สี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะครับความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนอย่างต่อเนื่องนะครับขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ก็ยังคงพัดนำพาความชื้นจากอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมในภาคอีสานและภาคตะวันออกทำให้บ้านเรานั้นมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวตอนกลางวันนะครับสำหรับภาคใต้อากาศดีครับมีฝนก็แบบเล็กๆน้อยๆนะครับคลื่นลมสงบชาวใต้คงชอบครับส่วนสัปดาห์หน้าครับความกดอากาศสูงนะครับหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากจีนมาอีกแล้วครับแผ่ลงมาปกคลุมพื้นที่ของภาคอีสานและทะเลจีนใต้ในขณะที่ประเทศไทยนั้นตอนบนจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดประกอบกับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคเหนือตอนล่างอีสานกลางและภาคตะวันออกทำให้ประเทศไทยตอนบนมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับปัจจัยควบคุมอากาศแบบนี้ครับนำไปสู่การแจ้งเตือนภัยกันนะครับดูครับว่าเราจะเตือนอะไรกันบ้าง หนึ่งเลยก็คือเรื่องของการเตือนร้อนครับสุดสัปดาห์ใครจะออกไปนอกบ้านท่องเที่ยวนะครับยังคงจะต้องเตือนให้ระวังอันตรายจากความร้อนอยู่ครับอุณหภูมิสูงสุดในภาคเหนือภาคกลางอยู่ที่ สี่สิบสอง อีสาน สี่สิบ ตะวันออกกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ สามสิบเก้า องศาเซลเซียสสำหรับพื้นที่ที่เสี่ยงร้อนจัดนะครับระดับ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียสนั้นยังมีเกิดขึ้นสุดสัปดาห์นี้ครับตามจังหวัดที่ขึ้นอยู่หน้าจอที่เตือนกันมาหลายต่อหลายครั้งด้วยกันนะครับภาคเหนือ หก จังหวัด อีสาน สิบเอ็ด จังหวัด กลาง หก จังหวัดตะวันออก สาม จังหวัดนะครับเฝ้าระวังอันตรายจากความร้อนรังสี ยู วี แสงแดดแผดเผาเป็นอันตรายนะครับออกจากบ้านพกร่มอุปกรณ์กันแดดดูแลตัวเองด้วย เตือนพายุฤดูร้อนบ้างครับเมื่อความร้อนสะสมในพื้นที่ต่างๆมากขึ้นครับก็ต้องมีพายุฤดูร้อนรอบใหม่สัปดาห์หน้าตั้งแต่ สิบแปด มีนาคมเป็นต้นไปครับในลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าผ่าลูกเห็บตกนะครับเฝ้าระวังครับพื้นที่ทางประเทศไทยตอนบนได้แก่ภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานภาคกลางและภาคตะวันออก เตือนฝุ่นกันบ้างครับสถานการณ์ฝุ่นพิษนะครับในช่วงสุดสัปดาห์ก็ยังคงอยู่นะครับเฝ้าระวัง สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นยาวไปจนถึงสัปดาห์หน้าและยังคงต้องเฝ้าระวังในลำปางลำพูนเชียงรายตากเชียงใหม่พะเยาฝุ่นพิษกระทบสุขภาพนะครับรวมถึงทางภาคอีสานแนวโน้มเพิ่มขึ้นยาวไปถึงสัปดาห์หน้าเช่นเดียวกันออกนอกบ้านสวมหน้ากากอนามัยแบบ เอ็น เก้าสิบห้า นะครับอันนี้ช่วยกันฝุ่นนะครับปิดท้ายกับอัปเดตสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ล่าสุดครับตอนนี้ตัวเลขโชว์แล้วนะครับยังคงวิกฤตปริมาณน้ำนั้นยังลดลงต่อเนื่องเทียบกับสัปดาห์ที่แล้วลดลงเกือบ สองพัน ล้านลูกบาศก์เมตรตอกย้ำว่า น้ำลดลงมากจะไม่พอใช้นะครับให้ใช้น้ำอย่างประหยัดและหากใครได้ฝนจากพายุฤดูร้อนในรอบนี้ก็เก็บน้ำไว้ให้ใช้กันต่อเนื่องและยาวนานมากขึ้นนะครับ และนี่ก็คือสภาพอากาศทั้งหมดคำเตือนทั้งหมดนะครับแล้วก็ความเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้ในเชิงของสิ่งแวดล้อมนะครับวันนี้เราลากันไปก่อนนะครับ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ครับสวัสดีครับ